ค่าออกซิเจนละลายในน้ำที่บริเวณคลองประปาด้านหน้าการประปานครหลวงและคลองบางเขนค่ะพบว่าอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดสอง และ ศูนย์จุดสี่ มิลลิกรัมต่อลิตรซึ่งต่ำกว่าค่ามาตรฐานที่กรมควบคุมมลพิษกำหนดไว้ซึ่งต้องสูงกว่า สี่ มิลลิกรัมต่อลิตร
ซึ่งถือว่าเป็นค่าที่ต่ำมากๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันมีน้ำหลากเข้ามาในคลองประปานะครับสำหรับปริมาณออกซิเจนนะครับจะไม่มีผลโดยตรงกับมนุษย์นะครับ แต่จะมีผลโดยตรงกับสัตว์น้ำนะครับ ซึ่งเขาไม่สามารถปรับตัวได้ทันนะครับ สัตว์น้ำจะมีการลอยหัวขึ้นมาเยอะในช่วงวันแรก ๆ ที่ปริมาณน้ำเสียเข้ามาในคลองประปานะครับ
ตลอดเส้นทางนะคะที่เราร่วมสำรวจกับกรมควบคุมมลพิษนะคะพบว่าน้ำในคลองประปานั้นค่าออกซิเจนนั้นต่ำกว่ามาตรฐานค่ะเนื่องจากว่าเราพบว่ามีบางส่วนนะคะน้ำด้านภายนอกค่ะได้ไหลทะลักเข้ามาตลอดคลองนี้นะคะขณะนี้กำลังพยายามอุดรอยรั่วต่างๆอยู่ตรงนี้ที่เราวัดได้คือ ศูนย์จุดสี่ ค่ะขณะนี้ก็จะส่งผลกับปลาหรือว่าสัตว์น้ำที่อยู่ในน้ำนะคะแต่ไม่ส่งผลกระทบกับคนค่ะเพราะว่าการประปานครหลวงนั้นจะต้องเอาน้ำนี้นะคะไปผลิตโดยมีการกลั่นกรองก่อนที่จะปล่อยให้กับประชาชนค่ะ
ก็คืออุณหภูมินะครับว่าอุณหภูมิน้ำ
จากการตรวจวัดแหล่งน้ำท่วมขัง
แล้ว แล้วก็
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า จุดของกรมควบคุมมลพิษค่ะพบว่าร้อยละสี่สิบหกคุณภาพน้ำนั้นอยู่ในเกณฑ์เสื่อมโทรมมากรักษาราชการแทนอธิบดีกรมควบคุมมลพิษค่ะจึงแนะนำวิธีง่ายๆในการสังเกตคุณภาพน้ำ
ต้องรอมันนิ่ง
พอ น้ำเริ่มท่วมเข้ามาเนี่ยน้ำมวลแรกเนี่ยมักจะสกปรกดำเพราะว่าสาเหตุก็คือว่าน้ำจะไหลผ่านพื้นที่ที่มีการหมักหมมมีการทิ้งขยะตรงไหนที่เป็นป้ายบอกห้ามทิ้งมักจะทิ้งขยะกันเยอะแยะนะครับอันที่สองคือขยะอุทกภัยนะครับถ้าทิ้งไม่ถูกต้องตรงนี้พอน้ำมวลมากผ่านมามันก็จะชะเอาตัวนี้ไปเพราะฉะนั้นน้ำก้อนแรกเนี่ยสิ่งที่เรากังวลก็คือเป็นน้ำที่มีทั้งขยะมีทั้งสารที่เป็นมลพิษเยอะแยะเลยสิ่งที่เรากลัวก็คือว่าโรคที่จะตามมานะครับถ้าตัว จุลินทรีย์แบคทีเรียที่เป็นพวกโคลิฟอร์มเนี่ยซึ่งอยู่ใน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด โรคทางเดินอาหารได้นะครับอันที่สองก็คือน้ำเน่าเสียเนี่ยมันก็มีเชื้อโรคที่จะทำให้เกิดโรคตาแดงได้ตรงนี้ก็ต้องระวัง
แม้ขณะนี้ค่ะจะยังไม่พบโรคระบาดค่ะแต่กรมควบคุมมลพิษนะคะก็ได้เสนอของงบประมาณ สามสิบแปด ล้านบาทเพื่อใช้ในการบำบัดคุณภาพน้ำทั้ง สิบสี่ จังหวัดที่ประสบอุทกภัยซึ่งไม่รวมกรุงเทพมหานครนะคะและสำหรับผู้ที่ต้องการน้ำจุลินทรีย์ก็สามารถติดต่อขอรับได้ที่กรมควบคุมมลพิษหรือสายด่วน หนึ่งหกห้าศูนย์ สุบงกชสุขแก้ว Voice TV รายงาน